ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิน้อมใจกันกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในเหล่าอบายภูมิทั้งสี่
ในเหล่าอบายภูมิทั้งสี่
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ในทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
องค์มหาโพธิสัตว์
องค์มหาโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อวุฒางกูล
ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
และหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
และหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
และกราบขอขมากรรม
ในกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ในกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ได้เคยหลงปฏิเสธ
ได้เคยหลงปฏิเสธ
ปฏิฆาปรามาส
ปฏิฆาปามาส
จากช่วงล่วงเกิน
จากจ้วงล่วงเกิน
ในองค์คุณองค์ธรรม
ในองค์คุณองค์ธรรม
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
ที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
กับบูรพกษัตริย์เจ้า
กับบูรพกษัตริย์เจ้า
ที่เป็นภาคส่วน
ที่เป็นภาคส่วน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
เคยทะเลาะเบาะแว้ง
เคยทะเลาะเบาะแว้ง
กับองค์ครุบรมครู
กับองค์พระบรมครู
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
หรือได้เคยเป็นเหตุ
หรือได้เคยเป็นเหตุ
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
ให้เกิดการแตกแยก
ให้เกิดการแตกแยก
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในพุทธบริษัทสี่
ในพุทธบริษัทสี่
ในหมู่ชนทั้งหลาย
ในหมู่ชนทั้งหลาย
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
ลบลาฆ่าฟัน
ลบลาฆ่าฟัน
ปิดกั้นโอกาส
ปิดกั้นโอกาส
ในบุคคลทั้งหลาย
ในบุคคลทั้งหลาย
ต่อสิ่งที่ดีงาม
ต่อสิ่งที่ดีงาม
เคยกีดกันขัดขวาง
เคยกีดกันขัดขวาง
ต่อการประกาศสัจธรรม
ต่อการประกาศสัจธรรม
ต่อการแสดงสัจธรรม
ต่อการแสดงสัจธรรม
ต่อการบิณฑบาต
ต่อการบิณฑบาต
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
และเหล่าพุทธสาวก
และเหล่าพุทธสาวก
ในพุทธันดรใดก็ตาม
ในพุทธันดรใดก็ตาม
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เคยเสี่ยมเคยสอน
ได้เคยเสี่ยมเคยสอน
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ใน มิจฉาชีพทั้งหลาย
ในมิจฉาชีพทั้งหลาย
ในสิ่งไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
ในสิ่งไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
ในอบายมุขทั้งหลาย
ในอบายมุขทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
การค้าขาย
การค้าขาย
ในอาวุธสงคราม
ในอาวุธสงคราม
ในสิ่งที่ใช้เข่นฆ่า
ในสิ่งที่ใช้เข็นฆ่า
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยเป็นเหตุ
ที่ได้เคยเป็นเหตุ
นำพาลูกหลานบริวาร
นำพาลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้หลงปฏิเสธ
ให้หลงปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงการวาง
ต่อการปรงการวาง
เคยปรามาส
เคยปรามาส
ต่อสมณะทั้งหลาย
ต่อสมณะทั้งหลาย
ต่อนักบวชทั้งหลาย
ต่อนักบวชทั้งหลาย
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรม
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรม
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ต่อพุทธสถาน
ต่อพุทธสถาน
ต่อวัดวาอาราม
ต่อวัดวาอาราม
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
บารมีทั้งหลาย
บารมีทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ได้ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ต่อสมบัติของสงฆ์
ต่อสมบัติของสงฆ์
ของส่วนกลางทั้งหลาย
ของส่วนกลางทั้งหลาย
ของส่วนรวมทั้งหลาย
ของส่วนรวมทั้งหลาย
เอามาเป็นของตน
เอามาเป็นของตน
โดยไม่ชอบทั้งหลาย
โดยมิชอบทั้งหลาย
การแสวงหาผลประโยชน์
การแสวงหาผลประโยชน์
แสวงหารายได้
แสวงหารายได้
จากองคุณทั้งหลาย
จากองค์คุณทั้งหลาย
การหาอยู่หากิน
การหาอยู่หากิน
กับวัดวาศาสนา
กับวัดวาศาสนา
กับหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
กับหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หรืออาศัยความเป็นนักบวช
หรืออาศัยความเป็นนักบวช
เรียกศรัทธา
เรียกศรัทธา
เรียกสลาภสักการะ
เรียกลาภสักการะ
จากพุทธบริษัททั้งหลาย
จากพุทธบริษัททั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ผิดต่อพระธรรมวินัย
ผิดต่อพระธรรมวินัย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
เหล่าข้าพเจ้า
เหล่าข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เราข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณการบัดนี้ด้วยเธอ
อโหส
อาโหสี
ิ อโหส
อาโหิสี
อโหส
อาโหสิี